ขนมจีน ส่งซิงเกิลใหม่ ทำใจเก่ง ส่งความเห็นใจ มือที่สาม พร้อมได้ มิว ศุภศิษฐ์ร่วมแสดง MV ขนมจีนหรือขนมจีนกุลมาศสารศาสตร์ศิลปินหญิงเดี่ยวใจเด็ดจากค่าย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment ส่งเพลงใหม่ ทำใจเก่ง Great with Goodbye นำเสนอมุมมองที่น้อยคนจะเล่าเมื่อเธอลุกขึ้นมาส่งความเห็นใจถึง มือที่สาม พร้อมได้สองโปรดิวเซอร์คนเก่งแห่งยุคทั้งเติร์ดอนุโรจน์เกตเลขา เติร์ดทินลี่บีเอิร์ดและ บี เอ็น เบนวรเชษฐานุพงษ์ชรัตน์มาร่วมสร้างผลงานเพลงและยังได้นักแสดงมากฝีมือแห่งยุคอย่าง มิว ศุภศิษฐ์จงชีวีวัฒน์มาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอด้วย ทำใจเก่ง Great with Goodbye ซิงเกิลใหม่จากขนมจีนบอกเล่าผ่านมุมมองของคนที่ถูกนอกใจจากคนรัก แต่หยิบเอาความเห็นใจขึ้นมาเป็นเรื่องราวหลักส่งไปถึง มือที่สามว่าอย่างน้อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เกิดจากความรัก และถึงโดนนอกใจตัวละครในเพลงนี้ก็สามารถจะทำใจเองได้เหมือนชื่อเพลงที่บอกว่าทำใจเก่ง นั่นเอง เสริมส่งพลังให้ทุกคนรักตัวเองให้มากขึ้น และมองเห็นคุณค่าในตัวเองหลังความสัมพันธ์จบตัวเพลงทำใจเก่ง Great with Goodbye นั้นเป็นเพลง Alternative Pop Rock ตามสไตล์ของขนมจีนที่เธอใช้โทนเสียงและวิธีการเล่าเรื่องแบบเข้มแข็ง ดุดันให้ความรู้สึกชัดเจนออกมาในทุกๆคำร้องบวกกับดนตรีที่ produce โดยเติร์ดทินลี่เบิร์ดและเบนวรเชษฐ์โปรดิวเซอร์เพลงหยดน้ำตา สี่ อี วี อี ก็โดดเด่นด้วย beat ที่หนักหน่วงเข้มด้วยเสียงกีตาร์เท่ๆที่อัดสดๆ ส่วนทางด้านเมโลดี้และเนื้อร้องก็เป็นเติร์ดทินลี่เบิร์ดร่วมสร้างสรรค์กับลูกพีชลูกพีชระพีพร ตันตระกูล เราก็จะได้ยินซุ้มเสียงใหม่ๆในวิธีการร้องใหม่ๆจากขนมจีนในแบบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ทั้งมีความเท่ไพเราะและสวยงามในเวลาเดียวกัน ส่วนทางด้านมิวสิกวิดีโอได้ทีมวันวันโปรดักชั่นมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวน่าสงสัยแบบที่คุณห้ามดูแค่รอบเดียวเพราะเพลงนี้จะชวนให้คุณมาร่วมค้นหาความจริงของความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน ซึ่งขนมจีนก็รับหน้าที่เล่น MV ด้วยตัวเองร่วมกับนักแสดงมากฝีมือแห่งยุคคนหนึ่งอย่าง มิว ศุภศิษฐ์จงชีวีวัฒน์ โดยเล่าเรื่องของคู่รักที่อิ่มตัวในความสัมพันธ์แต่ยังต้องทนคบกันเพื่อเหตุผลบางอย่าง และทั้งคู่ก็ฝากการแสดงที่น่าสนใจไว้ที่เรียบง่าย ลุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่อยากชวนทุกคนชม และมาร่วมค้นหาเหตุผลที่แท้จริงที่คู่รักคู่นี้ต้องพังทลาย ขนมจีนยังคงเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวใจเด็ดที่กล้านำเสนอมุมมองความรักความสัมพันธ์แบบใหม่ๆขึ้นมามีวุฒิภาวะอารมณ์และเหตุผลที่โตขึ้นตามวัย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ทิ้งลายเซ็นความเป็นสาวป๊อปร็อกแบบที่แฟนเพลงคุ้นเคยไปและเราอยากให้คุณได้สัมผัสรสชาติทางดนตรีใหม่ๆ จากศิลปินหญิงคนนี้สามารถติดตามฟังเพลง ทำใจเก่ง Great with Goodbye ได้แล้ววันนี้ทุก Music Streaming Application และรับชมมิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอช วี เท่ากับ แซด จตินโทรดีคิว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนมจีน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิวสป้าสิบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิวสุบสิบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าววันนี้